เราพักเรื่องของการเมืองไปเดินเยาวราชกันหน่อยดีกว่านะคะ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
เพราะว่าเยาวราชเนี่ยช่วงนี้ก็คึกคักนะคะ มีนักท่องเที่ยวเดินทางกันมา ยิ่งใกล้ตรุษจีน
อา
โอ้โห บรรดาร้านค้าต่างๆ ที่เขาขายกี่เพ้าขายชุดจีน ขายอุปกรณ์ที่คุณผู้ชมจะนำไปไหว้เจ้า
ค่ะ
หรือว่าเอาไปประดับตกแต่งบ้านในช่วงตรุษจีน ก็ยิ้มรอเลยค่ะแม้ว่ามันจะเป็นเดือนหน้าใช่ไหมกุมภาพันธ์นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีการเตรียมการและสั่งสต็อกเข้ามาแล้วนะคะ
โอ้
มีกี่เพ้าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งของอาเฮียอาเจนะ มีหมดทุกเพศทุกวัยมาหาซื้อกันได้เลย ตอนนี้เริ่มแล้วค่ะเริ่มมีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ หรือว่ารวมไปถึงสายคอนเทนต์ด้วย เขาไปหาชุดกี่เพ้าเตรียมพร้อมสำหรับเทศกาลตรุษจีน ขณะที่พ่อค้าแม่ขายเนี่ยมาตั้งแผงกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เราเลยเห็นว่าถนนมันโล่งไงเพราะมันเช้านะคุณผู้ชม ทีมข่าวไปเก็บภาพมาให้ดูเนี่ยก็มีชุดหลากหลายค่ะ ราคาก็เริ่มตั้งแต่ 200 บาท ไปจนถึง 800 บาท ใครอยากได้เป็นเสื้อความหมายมงคล ลายมังกรลายอะไรก็มีนะคะเนี่ยสมกับปีมังกรไงคะคุณผู้ชมก็หาซื้อกันได้พ่อค้าแม่ขายก็นั่งคุยกับนักข่าวเขาบอกว่าเนี่ยช่วงนี้ขายได้เพิ่มนะคือมียอดขายในช่วงตรุษจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นหลักหลายสิบตัวบางวันทะลุ100ตัวเลยทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยวันหนึ่งไม่ถึง10ตัวแต่ยอดขายที่เพิ่มขึ้นค่ะยังไม่เท่ากับช่วงก่อนโควิดเลยค่ะ
อื้อฮือ อืม อ
ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มันเรื้อรังเพราะเศรษฐกิจเนี่ยมันซบเซามันไม่ดีพี่น้องประชาชนเขาก็ประหยัดบางคนน่ะก็ใส่ตัวเดิมอ่ะเขาก็ไม่ได้ถือว่าต้องซื้อของใหม่ยังเอาออกมาใส่ได้ใส่แค่ช่วงเทศกาล
ืม ค่ะ ผ้ายังใส่ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าบางคนเขาถือว่าปีใหม่ต้องใส่ชุดใหม่
ชุดใหม่อ๋อ
ก็มีเหมือนกันนะคะทีมข่าวไปคุยกับคุณชวาลินวัฒนไพโรจน์รัตน์เป็นเจ้าของร้านขายชุดจีนที่เยาวราชค่ะบอกว่าตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาตามหาชุดจีนชุดกี่เพ้ากันเพิ่มขึ้นนะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะปกติวันละชุด2ชุดวันนี้วันละ 30-40 ชุดเลยส่วนใหญ่ก็สีแดงสีทองนี่แหละค่ะแล้วก็ลายมังกรมาแรงนะคะแต่ก็บอกเหมือนกันว่ายังซื้อไม่เยอะเท่าช่วงก่อนโควิดค่ะ
เริ่มนี้ค่ะก็ตั้งแต่ต้นเดือนมาน่ะ หลังปีใหม่มาก็เข้ามาเรื่อยๆกัน มีต่างชาติก็มีคนไทยก็มี อย่างเพื่อนบ้านมาเลสิงคโปร์เวียดนามอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาซื้อกัน มันยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เพราะเศรษฐกิจเวลานี้ก็พูดจริงๆว่ามันยังไม่ใช่ ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
นี่เห็นแล้วอยากไปเลยนะคะไปซื้อผัดหมี่ <laughs> ไปซื้อผัดหมี่หมูสะเต๊ะแปงน้ำ
ดิฉันก็นึกว่าคุณจะไปสอยเอากี่เพ้าอ๋อไม่พ้นของกินเนาะ
<laughs> อุ้ย เยาวราชนี่ต้องไปกินค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่อีกหนึ่งธุรกิจที่คิวยาวตลอดเลยเช่นเดียวกันนะคะก็คือร้านขายของนะประดับตกแต่งก็คนเยอะเหมือนกันเขาบอกมีออเดอร์มานี่ซองตะเอียซองอังเปานะคะก็
เออ ค่ะ อืม อันนี้ อันนี้ซองใช่ไหม อา
คือจริงๆอ่ะซองอ่ะเวลาเราซื้ออ่ะคุณผู้ชมเป็นไหมถ้าคนจีนเนี่ยซื้อเกินอยู่แล้วแจกไม่ได้ครบเราซื้อเผื่อแล้วอันที่เหลือมันใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะมันเปลี่ยนปี
ค่ะ อืม เออ
หน้าซองก็เปลี่ยนตัวการ์ตูนไปนะคะเนี่ยปีนี้
อันนี้เป็นแบบพัด ถ้าจำไม่ผิดเป็นแบบพัด
เป็นมังกรมีพับมี pop-up มีดึงขึ้นมานะคะแต่เดี๋ยวนี้เราโตขึ้นมาเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นแล้วเพราะเราเป็นคนให้คือสมัยเด็กอาจจะตื่นเต้นเพราะเราเป็นคนได้เป็นคนรับนะคะตอนนี้มีแต่ป้าแต๊ป้าแต๊ป้าแต๊ขนลุกไปหมดตรุษจีน
หลากหลาย <laughs> ลูกหลานเต็มไปหมด
ค่ะอ่ะนี่เป็นบรรยากาศเยาวราชนะคะเอามาให้คุณผู้ชมดูถ้าใครสนใจก็ไปเดินเล่นไปเดินช็อปกันได้ค่ะ
อ่ะ คึกคัก ดี